สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรถบ้านรถสวยราคาหลักหมื่นนะคะ นี่นะคะ Toyota soluna Vios ปี สองพันสี่ นะคะ มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ มาถึง แม่ค้าก็เอามาเทสเลยนะคะ ไปขับมาที่บ้านเพนะคะ หาดสวนสนนะคะ บ้านเพจังหวัดระยองนะคะ นี่นะคะ รถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถบ้านสวยๆ บางๆ เดิมๆ นะคะ คันนี้เปิดราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ วิ่งไกลได้ทั่วประเทศนะคะ นี่นะคะ เป็นตัว E นะคะ รองท็อปนะคะ สีบางๆนะคะ นี่นะคะ สีสันภายนอกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แม็กสี่ล้อนะคะ แม็กสวยๆนะคะ ดอกยาง ดอกยางยังสวยอยู่นะคะ ดอกยางใช้ได้อีกนานนะคะ นี่นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ ช่วงล่างไม่เลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลื่นๆนะคะ ไม่กระตุกไม่กระชากไม่รอรอบนะคะ วิ่งลื่นๆ เหยียบพุ่งๆนะคะ เครื่องไม่มีไอไม่มีดันนะคะ นี่นะคะ รถใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แม่ค้าเอามาเทสให้แล้วนะคะ แอร์เย็นนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ใช้น้ำมันล้วนนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถบ้านบางๆเดิมๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วนดูช้าๆเลยนะคะ เปิดในราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกขึ้นลงปกตินะคะ ปรับมองข้างก็ไฟฟ้านะคะ มี แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะ นี่นะคะ คอนโซลยังสวยอยู่นะคะ เบาะมีขาดบ้างนะคะ นี่นะคะ เป็น soluna Vios ปี สองพันสี่ นะคะ ตัว E นะคะ รองท็อป แอร์เย็นนะคะ นี่นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ไม่กระตุกไม่กระชากนะคะ ลื่นๆเลยค่ะ เข้าครบนะคะ รถวิ่งไกลได้ทั่วประเทศนะคะ ภายในยังสวยอยู่นะคะ นี่นะคะ เบาะหลังนะคะ นี่นะคะ รถเดิมทรงสวยนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ